แล้วใหม่แล้วนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ใหม่ โอ้ย ตายแล้ว ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณมาลัยด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ ครับ ครับ ครับผม ต้องช่วยกันคนละครึ่งทางนะ คุณแม่เขย่งผมจะก้มในสุดฤทธิ์นะฮะ เพราะว่ากางเกงรัดพุงมากนะ กางเกงสั่งมาพอดีแต่เรากินเยอะไปหน่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กางเกงขอข้างนี้ ขอข้างเดียว อ๋อ ที่ไหนมีขายบ้างในข้างเดียว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่อยากได้ข้างเดียวเหรอกางเกง แม่ซื้อปลอกหมอนดีกว่าครับทั้งนั้นนะ ขอบคุณครับ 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 โอเคครับ คุณแม่น่ารักมาก ขย่งช่วยกันนะแม่นะ ขอบคุณครับ มา ต่อเลยจ้ะ